กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ แอดทัวร์กันอีกแล้วนะคะทุกคนเออวันนี้เราก็มาดูดูกันไล่ๆดูดูกันว่าเราจะเล่นเกมภาคอะไรกันดี เพราะว่าเล่นจนครบทุกภาคแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้แอดก็ มองมองไว้เป็นภาค MR.FORTUNE กันนั่นเองทุกคน นี่ เป็นภาค MR.FORTUNE อาแปะของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเรียกทรัพย์หรือว่า แจกจ่ายทรัพย์ออกไปนะทุกคนนะ นี่นะคะเขาก็จะมีห้องให้เลือกเหมือนกับภาคมันนี่ทีเลยนะทุกคน เออหน้าเกมก็จะประมาณนี้เนาะเราก็จะเลือกเป็น ปืนอินทรีแดงกับเบสหนึ่งบาทของเราเหมือนเดิมเลย เออเรา เลือกเป็นปืนรุ่นนี้อยู่แล้ว ปืนแบบแพงที่สุดนะ เพราะว่ายิงไม่กี่ทีก็แตกให้เราเลยนะคะ แตกกระจุยกระจายเลยแหละ ยิ่งถ้าเราแบบยิ่งถ้าคนทุนหนานะคะ เข้ามาเล่นแล้วเลือกเป็นปืนตัวเนี้ยโอ้โหรับรอง ยิงแหลกแตกสนุกค่ะบอกเลย เออ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน รอบนี้เขา จะยังไม่น่าจ่ายนะคะ ถ้าเป็น ตัวบอสเนาะ เดี๋ยวเราเล่นแบบไต่ๆไปเรื่อยๆก่อน เราก็หายิงปลาเล็กปลาน้อยอะไรไปก่อนเนาะ แล้วก็คนที่เป็นสายเกมยิงปลาสามารถเข้ามาเล่นกันได้เลยเนาะ มีทุนน้อยทุน มากก็เข้ามาเล่นกันเข้ามาสนุกกับกิจกรรมของเราได้เลยเนาะ เออ เพราะว่า ช่วงเอ่อเดือนหน้าเนี่ยแหละเขาน่าจะมีแจกกิจกรรมเยอะเนาะ ไหนจะวันคริสต์มาสไหนจะปีใหม่เอ่ยไหนจะอะไรเอ่ยก็คือต่างๆนานาก็คือเขาน่าจะมีกิจกรรมแจกเยอะกันเลยทีเดียวนะคะทุกคนนะ เออสายเกมก็ห้ามพลาดสามารถเข้ามาเล่นกันได้เลย แล้วก็คนที่ไม่ใช่สายเกมไม่เคยเล่นก็สามารถเปิดใจเข้ามาเล่นกับทางเราได้นะคะ อืม แอดก็มารีวิวเนาะไม่ได้มีค่าจ้างอะไรทั้งสิ้นนะคะ เออ แค่มารีวิวเป็นแนวทางนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ คือถ้าไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถ เข้ามาเล่นกันแบบว่าไม่ต้องซีเรียสนะคะทุกคน เออ เล่นกันแบบว่า พอคลายเครียด พอแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ระงับ เขาเรียกว่าอะไร บันเทิงอ่ะ ความบันเทิง เออ คลายเครียดเพื่อความบันเทิงอะไรประมาณนั้นนะคะทุกคนนะ นี่นะคะเราก็พบกับด่านมังกรเนาะ เต่ามังกร เออ เต่ามังกรมังกรไม่ใช่ค่ะ เป็นเต่ามังกรของเรานั่นเอง นี่นะคะพี่กุ้งก็แตกให้เราแล้วนะคะ เท่าไหร่หนึ่งร้อยโอ้โห มาต่อกับเต่ามังกร แต่ว่าเมื่อกี้แอดไม่ทันได้ดูนะว่าเต่ามังกรเขาขยับแตกตอนไหนเนาะ เพราะว่ามองแต่พี่กุ้งเลย ตัวเดียวโดดๆเลยนะคะทุกคน อ่ะ มาดูกัน รอบนี้ดุเดือดมากนะคะทุกคน เออ รอบก่อน รอบก่อนก็คือยังแบบ เพลาๆลงอยู่นะคะ ยังไม่ดูเดือดเท่ารอบนี้เท่าไหร่เนาะทุกคนเนาะ เออ นี่แหละชอบแบบนี้นะคะ เป็นคนใจร้อน ชอบอะไรดุเดือดนะคะทุกคน อ่ะ คูณหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคน พอเราเลือกเป็นเบสหนึ่งบาท มันจะไม่คูณเพิ่มเป็นสองเท่านั่นเอง เออ พี่เต่าก็แอบเดินช้าเพื่อหวังให้เรายิงนั่นเอง แต่ว่ามันเป็นกลลวงนะคะ เราก็อย่าไปยิงติดต่อกันอะไรขนาดนั้นเนาะ เราก็ต้องมีทริคเป็นของตัวเองด้วยนะคะทุกคน นี่ เราก็ยิงต้อยๆไปเรื่อยๆ ปลาเล็กปลาน้อยเนี่ย ยิ่งปลาฉลามตัวสีฟ้าเนี่ย ตัวสีน้ำเงินเนี่ย คือยิงง่ายมากเลยนะคะ สามารถเข้ามายิงแบบ หลับหูหลับตายิงก็คือแตกค่ะ บอกเลย ไอตัวเนี้ย ปลาฉลามตัวเนี้ย อืม แอดก็จะลงคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับใครที่ชอบดูก็ขอบคุณมากเลยนะคะ หรือว่าถ้าแอดภาคไม่สนุกหรือว่าอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เนาะ แอดก็จะได้นำมาปรับปรุงนะคะ อืม เพื่อที่จะเสนอรีวิวเกมให้ทุกคนได้ดูอีกไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าภาคไม่สนุกหรือว่ายังไงเนาะ หรือภาคติดๆขัดๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเม้นคอมเมนต์แสดงความเห็นบอกกันได้เลยนะคะ แต่งดดราม่านิดนึงนะคะทุกคนเนาะ เออ เราจะไม่ดราม่าใส่กันเนาะ ก็คุยกันได้สามารถคุยกันได้ แล้วก็ลิงก์ที่แอดปักหมุดไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถ เข้ามาคุยกับแอดส่วนตัวได้เลย เออ มีไลน์ส่วนตัวแล้วนะคะ สามารถกดลิงก์แล้วก็แอด เข้ามาคุยกับ แอดถั่วโดยตรงได้เลยเนาะ เออ แล้วก็หรือใครไม่ไม่ชอบคุยอะไรเงี้ยอยากเล่นเกมเลยก็ มีให้เลือกเนาะ เขาก็จะมีให้เลือกหลายทางอะไรเงี้ย อืม ก็จะมีทางเข้าเล่นเกม ทางเข้ามาคุยกับแอดอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ติดต่อแอดมินโดยตรงนะคะ ติดต่อแอดมินซึ่งไม่ใช่แอดนะ อืม อ่า ด่านโกลเด้นดราก้อนของเรามาแล้ว มังกรทองของเรานั่นเอง เออ มังกรทองตัวนี้เขาก็ให้ดีอยู่นะทุกคน พอๆกับมังกรสีม่วงแดงเลยนะทุกคนนะ นี่ปลาหมึกก็แตกให้เราแล้วแต่ว่าแตกเท่าไหร่หนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะคูณหนึ่งร้อยแปดสิบก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ แต่ว่าถ้าคูณสองก็จะมากกว่านั้นเนาะน่าจะสามร้อยหกสิบอ่าพี่มังกรแตกให้เราแล้วนะคะทุกคน อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะแตกให้เราเท่าไหร่จะถึงสองร้อยหรือเปล่าหรือหรือเกินสามร้อยไปอีกเนาะเออเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เต็มเต็มแม็กเลยนะคะก็คือสิ้นสุดเขาแล้ว อุ้ยสองร้อยยังไม่เต็มแม็กก็สองร้อยเกือบสามร้อยแล้วนะคะทุกคน ไปอีกไปอีกน่าจะสามร้อยได้อยู่เอ้ยสามร้อยสามร้อยเป๊ะหรือเปล่า อ่ะไปต่อนะทุกคนน่าจะสี่ร้อยได้ไหม สี่ร้อยได้หรือเปล่าเออมาว่ะ มาว่ะห้าร้อยทุกคนเฮ้ย หกร้อย เจ็ดโด ไปเจ็ดร้อยไหมเนี่ย โอ้โหสูงสุด หกร้อยหกสิบบาทนะคะทุกคน เออ ได้วันนี้ดุเดือดมากดุเดือดสุดๆนี่ปลาปลาตัวนี้ก็คือได้เท่ากับตัวบอสเลยนะทุกคนสองร้อยนะทุกคนสองร้อยบาทมาอีกแล้วมังกรมาอีกแล้ว รอบนี้จะให้น้อยไหมเนาะถ้าเป็นรอบที่สอง ถ้ารอบที่สองของทุกภาคก็คือให้น้อยนะทุกคนของแต่ละตัวของบอสแต่ละตัวแล้วก็ของแบบ พวกตัวเล็กตัวนุงตัวน้อยที่เขาจะมีรอบสองให้เราอะไรเงี้ยคือให้น้อยอยู่แต่ไม่รู้ว่า รอบนี้เขาจะให้เยอะไหม อุ้ยสองร้อยได้ไหม อุ้ยไปสองร้อยอยู่นะทุกคน ไม่น่าจะถึงสามนะทุกคน น่าจะสิ้นสุดอ่าสิ้นสุดอยู่ที่เท่าไหร่ เอ้ยเอ้ยเกินสามว่ะ เกินสามว่ะโหไปต่ออีกทุกคน สี่ทุกคนสี่ร้อย เฮ้ย สี่ร้อยเก้าสิบทำไมเขาถึงไม่ชอบให้แบบ อันนี้เขาเขาชอบให้ไปปลายที่จะขึ้นมา อีกจำนวนหนึ่งอะทุกคน อ่ะไม่เป็นไรค่ะทุกคนได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ Smart Hammer ของเราเท่าไหร่ หนึ่งร้อยกว่าบาทนะทุกคนเออรอบนี้ยังหนึ่งร้อยเว้ยรอบก่อนๆนู้นไม่ถึงร้อยนะคะ นี่ฉลามเขาก็ให้มาเยอะอยู่สองตัวก็ร้อยสิบบาทแล้วทุกคน กุ้งมาแตกให้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ Darkness Monster ของเรามาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะโอ้โหฟันน่ากลัวมากเลย เอ้ยมาปุ๊บก็แตกให้เลยค่ะทุกคน เอออะไรมันจะปังปุริเย่ขนาดนั้น สองร้อยสามสิบจุกจุกเออไปค่ะบวกไปค่ะบวกไปเลย เราไม่กดออโต้นะคะวันนี้เราจะเจาะจงยิงเอาไม่ยิงรัว นี่เราก็จะยิงปลาเล็กปลาน้อยอันเอ่อ Darkness Monster ก็ยังไม่แตกให้เราเหมือนเดิมอ่ะเป็นปลาหมึกมาแทนเลยละกัน แปดสิบบาทเออ มาค่ะ ปลาฉลามนี่แตกให้เราดีอยู่นะทุกคน ภาคภาคก่อนๆนั้นปลาฉลามก็แตกให้เรานะ นี่แน่ปลาหมึกก็แตกดีเว้ยทุกคนเออโอ้โห Darkness มารอบที่สองค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันให้เท่าไหร่ กี่รอบ ถึงหกเปล่าถึงหกไหม หกว่าหกเออหกเป็นรอบสุดท้ายนะคะทุกคน สามร้อยสามสิบบาทนะทุกคน เออน่าจะเป็น Darkness รอบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเขาน่าจะไม่แตกให้เราแล้วรอบนี้เนาะเดี๋ยวเราก็หาต้อยๆเอาปลาตัวเล็กตัวน้อยดีกว่านะทุกคนนะ เพราะว่าปลาหมึกก็ให้ดีอยู่ค่ะทุกคน อ่าพอเขาไปก็แสงก็จะกลับมาเนาะเพราะเขาเป็นปลาความมืดปลาแห่งความมืดนะคะทุกคน นี่นีโม่ของเรา ไม่แตกแล้วนะคะรอบนี้ก็คือต้องยิงปลาเล็กปลาน้อยไปก่อนแล้วแหละ อ่ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันต่อในคลิปหน้านะคะไว้เจอกันเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนรับจบกับ lobster สองร้อยห้าสิบบาทของเรานะทุกคนนะอ่า โอ้ยเสียงหายวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ